สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนๆชาว YouTube ทุกๆท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านจ้า ค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่องไร่ธนพรค่ะนี่ค่ะมื้อนี้ มื้อนี้เหลืออยู่สี่คันเนาะค่ะเนาะเหลืออยู่สี่คันเด้อค่ะเพราะว่าคันที่หาจอนเดียหกหาเพิ่นเสียค่ะเพราะว่ากำปั้นแตกเนาะค่ะเนาะเพิ่นซ่อมรถอยู่ค่ะซ่อมรถอยู่เต็นท์พุ่นแหละค่ะเดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นต้องถอดต้องไปซื้ออะไหล่มื้ออื่นวันอังคารเพิ่นสิจั่งสิได้มาไถนำหมู่เนาะค่ะเนาะก็เลยเหลืออยู่สี่คันค่ะสำหรับแก๊งรถไถสายลุยเนาะค่ะเนาะ มาติดตามรับชมกันได้เลยจ้าในคลิปนี้จ้า สำหรับในคลิปนี้ก็เป็นงานไถค่ะ นี่แหละค่ะสภาพ ดินยางแข็งเลยค่ะ เสียไปแล้วคันหนึ่งเนาะค่ะเนาะ จอนเดีย หกห้า เนาะค่ะเนาะ เพิ่นเสียค่ะเพิ่นจอดอยู่เต็นท์หม้องนอนพุ่นละค่ะ อ่ะรอถ้าเมืองรถมาเนาะค่ะเนาะนี่ข่อยสิโฟกัสหกสองให้เมืองค่ะ หกสองตัวใหม่ล่าสุดกำลังฮิตกำลังฮอตของคูโบต้าเลยค่ะนี่กำลังเป็นที่น่าสนใจของคนทั่วๆไปเนาะค่ะเนาะสำหรับผู้ที่มักรถเมืองรถเนาะเพิ่นอยากรู้ว่าหกสองเป็นจั่งใดค่ะช่องไร่ธนพรจะยินดีนำเสนอจ้า หกสองลงผานสามงานจริงบุกจริงค่ะ กับแก๊งรถไถสายลุยค่ะดินแข็งๆสภาพดินมูลดินท่ามพร้อมเด้อค่ะเด้อมาค่ะติดตามรับชมกันจ้า นี่ล่ะค่ะมื้อนี้ก็เหลืออ่าคูโบต้า แปดห้าหกสองแล้วก็นิวฮอลแลนด์หกห้าเนาะค่ะเนาะกับ จอห์นเดียร์เจ็ดห้าค่ะ เหลือสี่คันค่ะอีกคันหนึ่ง จอดซ่อมเนาะค่ะเนาะอ่ะ โอ้เป็นหยังล่ะนะ นิวฮอลแลนด์หกห้าค่ะ ฐานสามของ ซี เอ็ม ที ค่ะ ไปยี่สิบหก มาคันที่สาม นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะกำลังฮิตกำลังฮอตกำลังเป็นที่น่าสนใจของหลายๆคนเลยค่ะนี่ เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ เอส ยู เอช เมืองค่ะ บุกผานสามของจริง ใหญ่ปุ๊บเลยค่ะ นี่ค่ะ พิเศษค่ะ เมืองจอห์นเดียหาศูนย์ลงผานหกค่ะ นี่จอห์นเดียหาศูนย์หกหาอีแล้วค่ะนี่ ตีผานหกค่ะนี่ อันนี้รถเพิ่นตีผานหกน้ำกุ่นอ่าแก่งรถไถสายลุยที่ลงผานสามเนาะค่ะเนาะ เพิ่นลงผานสามไปแต่ว่ารถจอห์นเดียหกหาเออจอห์นเดียหาศูนย์หกหาอี
จอห์นเดียร์ห้า
ห้าศูนย์
ห้าห้า ห้าห้า
ฮะห้าศูนย์ห้าห้า
อืม
ห้าศูนย์ห้าห้าอีติพี่
แม่น
โอ้นี่ห้าศูนย์ห้าห้าศูนย์ห้าห้าอีค่ะนี่ เป็นลงผานหกน้ำกุ่นไปเลยค่ะ
จ้างเด้ สิเฮ็ดเอาเองก็ได้
นี่คือเลยจ้างบ่ทันติ
เอาไปเอามาได้มา
เรายี่สิบไร่หนึ่งเว้นติ
อืมยี่สิบไร่ว่า
นี่แหละค่ะจอห์นเดียหาศูนย์ห้าห้าอีค่ะ ลงผานหกน้ำกุ่น นี่เป็นมาแล้วค่ะนี่
เริ่มงามแล้วเริ่มงามแล้วดอก
นี่แหละค่ะจอห์นเดียหาศูนย์หาหาลงผานหกค่ะ แปดห้าค่ะคันนี้ ผานสามของ ซี เอ็ม ที คือกันค่ะ อืมอืมอืม ฟรีฟรี เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ค่ะ เอส ยู เอช ค่ะ อันนี้ เนี่ยฟรีค่ะฟรี จอห์นเดียร์เจ็ดห้าค่ะ นี่ร่องของคูโบต้าค่ะแปดห้ากินหลายค่ะเพิ่นว่า นี่ร่องของ นิวฮอลแลนด์ คูโบต้า จอห์นเดียร์ จอห์นเดียร์กับคูโบต้านี่กินน้อยค่ะ ห้าศูนย์ห้าห้า อี ค่ะ ลงผานหกค่ะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยเด้อค่ะนี่ เพิ่นลงผานหกนำก้นผานสามเลยค่ะนี่ บ่แม่นตัวใหม่ล่าสุดดอกค่ะ อัน อันเพิ่นซื้อมาใหม่ป้ายแดงค่ะ เพิ่นซื้อมาใหม่ป้ายแดงเนาะค่ะเนาะ ฮะ กินหลายบ่ เอากะติดตามรับชมกันต่อได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับผู้มักรถไถเนาะค่ะเนาะติดตามแอ่งแก๊งรถไถสายลุยของอ่าทีมงานไหลธนพรได้ค่ะ อ่ามีรถทั้งหมดห้าคันเนาะค่ะเนาะสี่รุ่นสาม สี่รุ่นสามค่ายเนาะค่ะเนาะมาเฮ็ดงานนำกันค่ะ มีเปรียบเทียบรถไถให้เบิ่งซุมื้อค่ะ รถสามค่ายเนาะค่ะเนาะสี่รุ่นเนาะค่ะเนาะเฮ็ดงานนำกันค่ะ อ่าติดตามรับชมกันต่อได้ในคลิปหน้าจ้า
เพิ่นก็ดมร่องใส่กัน
นะพี่
ดมร่องใส่กัน
โน่
กินหน่อยๆ เบิ่ง
หกสองนี่กินน้อยแฮงเนาะ
อืมเพราะไอ้เนี่ยศอกกว่าๆศอกเดียว
มันสิไปสิมาติกินน้อยๆ
มันศอกหน่อยๆ
กินศอกเดียวหนึ่งเนาะ
อืมของเขามันก้าวจนขาอันนี้
เบิ่งนิวฮอนเรียนเนี่ยน่ะกับคูโบต้า พี แปดห้านี่น่ะ
แล้วพอรถมันคือเป๋ๆมันบ่คือกัน
รถตั้งกินน้อยโพดถ้าตั้งกินหลายเราก็ไปบ่ได้หกสองนี่
อืม อืม มันไปบ่ได้
ก็สิซักจึกซักจึกกันแหล้ว
ว่ารถมันคือเป๋ๆจังเป็น ต้องดึงมาขวาหลายๆ
เจ็ดห้าคันนี้ก็กินน้อยตินี่
อืมน้อยกว่าอยู่ มันมันแล่นง่ายม่วนกว่ากันมันสิแล่นตามกัน
อืม อ่าติดตามรับชมต่อค่ะในคลิปหน้าค่ะ
แกสิแล่นแกสิเอาล้อหน้าไปข้างในเลยร่องไปอีก
คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อติดตามได้จ้า